สวัสดีครับ พบกันกับช่องชุมพลคนรากหญ้าอีกแล้วนะครับเนาะ ในช่วงวิกฤต เศรษฐกิจที่บ่ดีเนาะครับ ค่าเงินเฟ้อ สินค้ามีราคาแพงเนาะครับ พลังงาน มีราคาที่แพงขึ้นเนาะครับ เป็นถือว่าเป็นช่วงวิกฤตเนาะครับ หลายๆคนก็หาวิธีเนาะครับ ลด รายจ่ายในครัวเรือนเนาะครับ สำหรับช่อง ชุมพลคนรากหญ้านะครับ เกษตรอีสานแบบบ้านๆเนาะครับ ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเนาะครับ เขาก็มี พืชชนิดหนึ่งนะครับสิมาแนะนำ ให้ปลูกเนาะครับเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนเนาะครับ ปลูกไว้กินบ่ได้ซื้อเขาเนาะครับ ถ้าไผมีพื้นที่เยอะเนาะครับ ก็จะปลูก ไว้ขายได้ครับ ไว้ขายไว้กินนะครับ หรือบ่ขายก็เพื่อแพร่ พี่น้องไปเนาะครับ พืชที่ช่องทั้งช่องเดี๋ยวมาแนะนำสิเป็นพืชที่ ปลูกง่ายๆครับบ่ได้ดูแลหลาย ใส่การดูแลที่บ่ยุ่งยากแล้วก็ปลูกครั้งเดียว เก็บผลผลิตได้นานครับ เก็บผลผลิตปลูกเที่ยเดียวเก็บผลผลิตได้เป็น ปีสองปีครับ ครับ พืชชนิดนั่นก็คือนี่ครับ นี่ครับ มะเขือเปราะครับ มะเขือเปราะนะครับมะเขือมะเขือเปราะบ้านเฮานี่แหละครับ คือ ปลูกแล้ว สามารถ เก็บกิน หรือคนที่มีพื้นที่หลายนี่เก็บขายได้เนาะครับ สำหรับคนที่บ่มีพื้นที่ ปลูกใส่กระถางเนาะครับ อยู่บ้านหากระถางซื้อกระถาง กระถางละยี่สิบบาทเนาะครับ มาปลูกไว้กินเนาะครับ เฮาสิทำการเกษตรแบบ ว่าง่ายๆคือคนขี้เกียจเนาะครับ ปลูกหยังปลูกเที่ยเดียวเนาะครับแต่ได้เก็บกินโดนเนาะครับ นี่คือจุดมุ่งหมายของทางช่องที่สิเฮ็ดให้พี่ให้น้อง ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักพร้อมกันเนาะครับ เอามื้อนี้มาเบิ่งเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับฝนก็สิตกฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวสิ ปลูกให้เบิ่งนะครับว่าง่ายขนาดไหนเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ อันดับแรกนี่ขุดหลุมก่อนครับ ใส่เสียมครับบ่ต้องขุด ใหญ่มากครับ ขุดประมาณสามสิบเส้นคูณสามสิบเส้นเนาะครับเนาะ ลึกกับประมาณสิบห้าเส้นเนาะครับบ่ต้องลึกมาก ระเบิดดินให้ล้วนครับ ครับ ขอสำคัญครับ อย่าลืมครับ เปลือกไข่ครับ เปลือกไข่นี่จะมีแคลเซียมสูงเนาะครับ เป็นสารที่ พืชนี่ต้องการในความในการเจริญเติบโตเนาะครับใส่ไปกำมือหนึงครับ สองครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ขี้เถ้าจากเตาไฟเฮาเนาะครับ ขี้เถ้าจากเตาไฟ ขี้เถ้านี่จะมีสารโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมสูง แล้วก็มีแคลเซียมนํครับ ถึงจะมีบ่เยอะ แต่ ก็ มีเพียงพอสำหรับความต้องการของพืชเนาะครับ แล้วก็ป้องกันแมลง โดยเฉพาะเพลี้ยแป้งเนาะครับ ป้องกันได้ดีเลยแหละครับ ใส่ไปกำมือหนึงครับ อย่างที่สามครับนี่ครับ ปุ๋ยคอกเนาะครับ เป็นปุ๋ยขี้งัวหมักเนาะครับ ปุ๋ยขี้งัวหมักได้ยิ่งดีเนาะครับเพราะว่า ถ้าเขาบ่หมักเอามา ใส่เลยนี่ จะเกิดความร้อนเนาะครับถ้าเราเอาฝังต้นไม้ลงไป พืชของเราลงไป อาจจะทำให้ใบเหลืองแล้วก็ ตายได้เนาะครับ ควรจะเป็นปุ๋ยคอกหมักเนาะครับบ่ต่ำกว่าสามเดือนเนาะครับ หมักไว้บ่ต่ำกว่าสามเดือนเนาะครับจังเอามาใส่ได้เนาะครับ ให้ความร้อนหายไปครับ ใส่เข้าไปครับ ประมาณสองกำมือครับบ่ต้องใส่หลายครับ บางท่านที่เพิ่นปลูกขายเนาะครับปลูกในเชิงธุรกิจ เพิ่นจะใส่เป็นปุ๋ย สิบห้าครับสูตรสิบห้าเนาะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วง ปุ๋ยราคาแพงเนาะครับเขาจะบ่ใส่เนาะครับ เพื่อลดต้นทุนในการผลิตเนาะครับ แล้วเบิ่งต่อไปเลยครับ ผสมให้เข้ากันครับ ผสมให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับต้นพันธุ์เฮา เป็นมะ มะเขือเปราะพันธุ์ข้างกบเนาะครับ พี่น้องมักพันธุ์ใดก็ ไปหาเลือก ซื้อมาปลูกเลยครับซองละสิบบาทเนาะครับบ่ได้ลงทุนหลาย ของผมนี่จะว่านใส่แปลงเนาะครับ ว่านใส่แปลงดินเนาะครับ บ่ได้ใส่ถาดเพาะเนาะครับ เพราะว่าเฮาบ่ต้องลงทุนไปซื้อถาดเพาะอีกเนาะครับเฮามีพื้นที่เฮาก็ ว่านใส่แปลงประมาณหนึ่งเดือนครับอายุประมาณหนึ่งเดือน ก็ จะโตประมาณนี้ครับแล้วก็เอามาลงหลุมเลยเลยครับ บ่ต้องเอาลงลึกครับ นี่ครับ บีบนิดหน่อยครับ บ่ต้องเอาลงลึกนะครับ ข้างๆก็บ่ต้องเหยียบให้แน่นนะครับ ปล่อยให้มันล้วนซุย นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ การปลูก ที่ง่ายเนาะครับ พอปลูกเสร็จเนาะครับหา หาเศษใบไม้เนาะครับเศษวัชพืชหรือเศษฟางเนาะครับมาคลุม เพื่อรักษาความชื้นเขาไว้เนาะเนาะครับ ถ้า ตอนนี้เนาะครับปลูกในหน้าฝน จะบ่ได้รดน้ำเนาะครับ เขาจะรดน้ำแค่ตอนปลูกครั้งแรกเนาะครับ ต่อไป เขาก็บ่ต้องได้รดน้ำเนาะครับเพราะว่าเขาทำการเกษตรแบบ คนขี้เกียจเนาะครับ บ่ อาศัยน้ำฝนเอาเนาะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกซะเหลือเกินเนาะครับ นะครับ ก็เสร็จสิ้นแค่นี้ครับ สำหรับ การปลูก มะเขือเนาะครับ มะเขือนี่เป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีเนาะครับ ถ้าหนาแล้งเขาจะรดน้ำแค่ วันเป็นวันเนาะครับ อายุของเขาจะยืนยาว ได้ประมาณสองถึงสามปีเนาะครับให้เขาเก็บกินอยู่ตลอด ถ้าเขามีวิธีการ และ แล้วก็มีวิธีบำรุงเขาอยู่ตลอดเนาะครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิป อีกครั้งหนึ่งครับว่า วิธีการ ที่เฮ็ดสิให้ที่สิเฮ็ดให้อายุเขายืนยาวนั่นเป็นจั่งใดครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวสิขอตัว ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับใคร ชอบก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องชุมพลคนรากหญ้าให้นำเลยครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ